ศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่หนึ่ง พณท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ปปรเจ็ด ปตพหนึ่ง ประวัติการทำงาน ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่าน อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อดีตผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร การศึกษา ปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หลักสูตร ปปรเจ็ด ปทพหนึ่ง สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตร พตสหนึ่ง เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รางวัลดาวเด่นแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภา รางวัลดาวสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังนั้น พณท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่สอง สวประยูรเหล่าสายเชื้อ ปปรสิบแปด ประวัติการทำงาน สมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน สมาชิกวุฒิสภา จังหวัดยโสธร จากการเลือกตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประธานอนุกรรมาธิการกิจการสตรี และผู้มีความหลากหลายทางเพศ วุฒิสภา กรรมการอำนวยการ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมัยที่ ยี่สิบหก การศึกษา ปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์การปกครอง มหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัย ปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง หลักสูตร ปปรสิบแปด สถาบันพระปกเกล้า เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่น และรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือสังคม อาทิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิพอสว มูลนิธิรามาธิบดี โรงพยาบาลสงฆ์ เป็นต้น จัดโครงการสมาชิกวุฒิสภา พบประชาชน เพื่อให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดยโสธร ดังนั้น สวประยูร เหล่าสายเชื้อจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลำดับที่สาม คุณกฤษอิ่มแสง ปทพเก้า ประวัติการทำงาน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด มหาชน อดีตประธานกรรมการ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด มหาชน อดีตกรรมการ บริษัทอูเบะเคมิคอน เอเชียจำกัด มหาชน การศึกษา ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมโยธา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตร ปทพเก้า สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตร วปอหกสิบสอง วตทยี่สิบสาม และวพนเก้า เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ดำรงตำแหน่งระดับสูงในองค์กรสำคัญระดับประเทศมากมาย อาทิ กรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิ สถาบันวิทยาสิริเมธี กรรมการอำนวยการ สถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย กรรมการบริหาร สถาบันวิทยาการพลังงาน เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดังนั้นคุณกฤษเอี่ยมแสงจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่สี่ นายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติ ปสสสิบเก้า ปรมยี่สิบเอ็ด ประวัติการทำงาน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้อำนวยการ โรงพยาบาลผู้สูงอายุ เคอร์ซรีโฮม อินเตอร์เนชั่นแนล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบาร์เทอร์ส เวิร์ส จำกัด นายกสมาคมการค้าและการบริการสุขภาพผู้สูงอายุไทย การศึกษาปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วุฒิบัตรอายุรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตร ปสสสิบเก้า ปรมยี่สิบเอ็ด สถาบันพระปกเกล้า เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่าง ภาคธุรกิจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นำพาองค์กรให้ได้รับรางวัลในงาน Aging Care Asia ณ ประเทศสิงคโปร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำโครงการให้ความรู้สู่ภาคประชาชน ในการส่งเสริมและป้องกันเชิงสุขภาพในผู้สูงวัยมาเป็นเวลากว่า เจ็ด ปี ดังนั้น นายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ลำดับที่ห้า คุณวุฒิพงศ์วนากุล ปสส ยี่สิบ ประวัติการทำงาน กรรมการผู้จัดการบริษัทเอกยงวงจำกัด เลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย กรรมการสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย การศึกษา ปริญญาตรีบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หลักสูตร ปสส ยี่สิบ สถาบันพระปกเกล้า เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ส่งเสริมและพัฒนาการใช้สมุนไพรในการกำจัดหอยเชอรี่ศัตรูพืชในนาข้าวมากว่า ยี่สิบ ปี จนเป็นที่แพร่หลาย ส่งเสริมและพัฒนาการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับการใช้ปุ๋ยเคมีมากกว่า สิบห้า ปี ดังนั้นคุณวุฒิพงศ์วนากุลจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่หก ดอกเตอร์ภูมิรินทร์ ชุนหวงศ์วริศ ปปร ยี่สิบสี่ ปรม สิบแปด ประวัติการทำงานที่ปรึกษาประธานวุฒิสภา ประธานสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายกสมาคมผู้ประกอบการสถานออกกำลังกาย และผู้ฝึกสอนการออกกำลังกาย ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย การศึกษา ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ปริญญาเอก รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี หลักสูตร ปปร ยี่สิบสี่ ปรม สิบแปด สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตร วปอ หกสิบห้า เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น สนับสนุนและผลักดันกีฬาเพาะกายให้มีมาตรฐานและเป็นที่รู้จักในระดับโลก จนได้รับรางวัลจากสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลก ปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกีฬาสภาผู้แทนราษฎรในการช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการสถานออกกำลังกายที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ดังนั้น ดอกเตอร์ภูมิวรินทร์ ชุนหวงศ์วริศจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่เจ็ด คุณภารดี วรเกิกกุลชัย ปปร ยี่สิบเจ็ด ปรม สิบเก้า ประวัติการทำงาน กรรมการผู้จัดการ บริษัทโอเวอร์ซีคาร์บอนไรเซอร์ จำกัด กรรมการผู้จัดการ บริษัทยูไนเต็ดโอเวอร์ซีเทรดดิ้ง จำกัด ประธานชมรมพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารกองทัพบก การศึกษา ปริญญาตรีสาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปริญญาโท สาขานโยบายสาธารณะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หลักสูตรปปร ยี่สิบเจ็ด ปรม สิบเก้า สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรพสบ ทบ ยี่สิบสอง สวปอ มส เอส เอ็ม แอล สาม เกียรติประวัติและผลงานที่โดดเด่น ขับเคลื่อนโครงการจัดทำธงชาติ สองพัน ผืน เพื่อมอบให้กับภาคส่วนต่างๆ ดำเนินโครงการลงพื้นที่เพื่อมอบสิ่งของและให้กำลังใจหน่วยทหารตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นคุณภารดีวรเกิกกุลชัยจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่แปด คุณธัญลักษณ์ พรหมณี สี่สสิบเอ็ด ประวัติการทำงาน ประธานบริษัทพรหมณีฟาร์มาซูติคอนจำกัด คณะกรรมการฝ่ายการสังคมสงเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ที่ปรึกษากรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การศึกษา ปริญญาตรีการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย หลักสูตร สี่สสิบเอ็ด สถาบันพระปกเกล้า เกียรติประวัติและผลงานดีเด่น สนับสนุนการสร้างรากฐานเศรษฐกิจชุมชน สินค้าวัฒนธรรมจากผ้าไหม จนได้รับรางวัล The Most Valuable Wisdom จากนิตยสาร โอ เค Magazine ดังนั้นคุณธัญลักษณ์ พรหมณี จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่เก้า คุณอัญคยาพลตื้อ ปปร ยี่สิบห้า ประวัติการทำงาน กรรมการผู้จัดการ บริษัทวิชั่นกราสแอนดอร์อินดัสเทรียลจำกัด และบริษัทวิชั่นกราสอินดัสทรีจำกัด ที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาคสอง ภาคห้า ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร ผู้ชำนาญการและผู้ช่วยดำเนินงาน ประจำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การศึกษาปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยปทุมธานี หลักสูตรปปร ยี่สิบห้า สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรนมท สิบห้า สวปมส เอส เอ็ม แอล หนึ่ง บงสเก้า บรอสิบ เกียรติประวัติและผลงานดีเด่น โครงการ Share the Vision มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาโควิด สิบเก้า สนับสนุนโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านประชาชน สร้างกุศลถวายพ่อของแผ่นดิน จำนวนสามหลัง โครงการเติมฝันปันน้ำใจ ณ สถานสงเคราะห์เด็ก ผู้พิการและผู้สูงอายุ โครงการคืนไม้สู่ป่า แทนคุณแผ่นดิน ดังนั้นคุณอัญคยาพลตื้อจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่สิบ คุณรุ่งทิพย์สูงสว่าง ปปร ยี่สิบห้า ปรม สิบเอ็ด ประวัติการทำงาน กรรมการบริหาร บริษัทดิวเทคโนโลยีอินฟอร์เมชั่นจำกัด ผู้ประนอมประจำศาลจังหวัดสมุทรปราการ การศึกษา ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปริญญาโทสาขาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง มหาวิทยาลัยรังสิต หลักสูตรปปร ยี่สิบห้า ปรม สิบเอ็ด สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรนงสสิบ และหลักสูตรนักบริหารสิทธิมนุษยชนรุ่นที่หนึ่ง เกียรติประวัติและผลงานดีเด่น สนับสนุนการปรับปรุงห้องพักผู้ป่วย โรงพยาบาลน่าน เป็นจำนวนเงิน สองล้านบาท สนับสนุนโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านประชาชนสร้างกุศล ถวายพ่อของแผ่นดิน จำนวนสามหลัง พัฒนาระบบงานทะเบียน วัดผลให้กับสถานศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จำนวน แปดร้อยแปดสิบสี่ แห่ง รองรับนักศึกษากว่า เก้าแสน คน และได้สร้างมาตรฐานการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลสารสนเทศกับกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบออนไลน์อีกด้วย ดังนั้นคุณรุ่งทิพย์สูงสว่างจึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก